สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตกสวายแข่งแมตช์แสนกันที่บ่อมะหนึ่งนะครับ ซอยพุทธบูชา36นะครับ ตามมาเลยครับ นักกีฬาเราเยอะมากครับ เจอแล้วครับเพื่อนเรา สวัสดีมด สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นไงพี่จอร์ดมายัง หนึ่งสวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่จอร์ดยังไม่มา
โอ้โห เมื่อกี้ถึงโทรคุยตื่นหรือยังไม่รู้
<laughs> สวัสดีครับเป้ เป็นไง ไม่เห็นออกสื่อเลยเดี๋ยวนี้เงียบกิ๊บ
ออกสื่อไม่ไหวแล้วครับเหนื่อยครับช่วงนี้ผมออกสื่อแล้วเหนื่อย
แล้ววันนี้เป็นไงมีความหวังไหม
ก็ต้องมีความหวังครับ
ใช่ป่ะแสนหนึ่งนะ
ใช่ครับผมเงินแสนหายากครับต้องสู้กับมันครับ
โอเค โอเค <laughs> ขอให้โชคดี
ครับ
ไหนอะสเตล่าตัวล่าสุด ไปซื้อกันเลยไหมไป
สรุปครับปลาไซส์เอก450นะครับ
ก็ตัวเดียวผมอะ รู้นะ
ปลาไซส์รอง640
ใครๆก็รู้นะปลาบึกอะ
เหลือเวลาอีก15 นาทีนะครับ จะเริ่มแข่งขัน ตอนนี้คันเบ็ดครบแล้วครับ109 คัน109 คัน ใช่ไหม ปลาไซส์เอกของเรานะครับ45ปลาไซส์รอง64นะครับ อีก15 นาทีก็เริ่มแข่งขันแล้วนะครับ
นี่ไปถ่ายที่ไหนไปถ่ายที่ไหนกัน
โอ้นี่ วันนี้เฮียหลีปนินงดตก
อ๋อถ่ายนี่เลยไหมอ๋อทีมงานวัดไอ้นี่อ่ะ
ปลาเห็ดโคนวันนึงนะครับ วันนี้มา
พลังธรรมชาติ
ตกบ่อแข่ง อีก5 นาทีก็เริ่มการแข่งขันแล้วนะครับ นักกีฬาพร้อม เฮ้ย3 นาทีพี่เตรียมปั้นได้เลย เริ่มการแข่งขันได้แล้วนะครับ สำหรับแมตช์แสนนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดี เทสกิโลนะครับ เห็นครับ โอ้โหน้องมดวัด เราก็ได้เดินอยู่หลายตัวใช่ไหม แต่ยังไม่เข้า 3-4 ตัวแล้วครับ ได้เดิน 3-4 ตัวแล้ว แต่ยังไม่ได้ไซส์ รอก่อน 450 ขึ้นมาตัวนึงนะครับ 450 เป๊ะ 1 ตัวแล้วนะครับ ก่อนกินข้าว ก่อนพักเที่ยง อีกแล้วครับ 450 ขึ้นมา2 ตัวนะครับ ไม่ใช่เรานะ <laughs> คนอื่น พักครึ่งแรกก่อนนะครับ กินข้าวก่อน บ่ายค่อยลุยกันต่อ ครึ่งแรกยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดินช่างอย่างเดียว แต่ยังไม่ได้ไซส์ เป็นของเรา <laughs> ปะ
ถ่ายเอามาจับแล้วถ่ายไปก่อนก็ได้
พี่จอดจับถ่าย
เอาลองดูถ่ายไปก่อน
เอาพี่จอดจับถ่ายอ่ะไม่จับได้ โถไม่โอ้โหเหมือนนี่นะเป็นลางซะแล้ว ช่วงบ่ายกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ
ไม่เบียดกันมาก
นักกีฬาเตรียมพร้อม แล้ว
นี่ก็เน้นจังเลยนะเนี่ย
เน้นเลยคนเราต้อง
อ่ะก็ได้มั้ง อย่างนี้พอได้นะ
พอได้พี่ ช่วงบ่ายกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ
ตี
พร้อมแล้วตี พร้อมนะครับช่วงบ่ายภาคบ่ายเริ่มแล้ว โอ้ยหล่นเป็นดอกเห็ด เหมือนฝนตก <laughs> ขอให้ทุกคนจงโชคดี ต่างหาปลาไซส์นะครับแต่ยังหาไม่เจอ
อย่าเบียดกันมากไม่ต้องรักกันมากนะครับขนาด 4 คนไม่ต้องรักกันมากเลยห่างๆกันหน่อยก็ได้
ไม่ต้องรักกันมากนะ ค่อยๆตี เดินบ่อยอยู่ครับแต่ยังหาไซส์ไม่เจอ ตราบใดที่ยังไม่หมดเวลาเราก็ยังมีหวังอยู่นะครับ
ไม่ต้องรักกันมากนะครับห่างๆกันนิดนึง
ทุกคนก็ใจจดใจจ่อหาปลาไซส์
หายใจก็จะลดต้น
หาอีกหนึ่งตัวครับกับทีมงานสุขสวัสดิ์เป็นไงหน้าตา โอ้โหก็ยัง เป็นปลาอึ่งเนี่ย ยังเล็กอยู่นะครับ มา มือช้อน ตีครับ เดินดูแห้ง ลองดู
เดี๋ยวนะ
มา
ผมไม่ให้กดเบ็ดนะ
เหรอ
ไม่ให้เบ็ดเหรอ
พี่ฝอยเดินไปอันนี้ตัว
นี่ไงให้แห้งไปดิ
ถึงเหรอ
เฮ้ยตัวนี้ก็สวย
ใครเดินก็ได้ใช่ป่ะ กี้เดินไปช่างตัวนึงนะครับ41ยังไม่ถึงอีกนิดนึง ต้อง45ถึงจะได้ รู้ครับอาจารย์ตี อ๋อปานี้ไซส์รองพี่โทษทีครับ
อื่นแล้ว
โอ้โหนี่ไซส์รองอย่างสวยเลย
ลงก็เอาดิ
เก็บหมดอ่ะโอ้โหต้องเดินครับตัวนี้
มันถูกที่ไหนนี่มันปลา45ไม่เอา อะไร45 45ไปช่างทีดิ
ไป
ดูไงปลา45อย่างงี้
ไปตัวนี้ไป
ไปอยู่แล้วตัวเนี้ย พี่ดูไงปลา45เนี่ย
นี่ไซส์รองครับเอาตี
เฮ้ย 6แล้วมั้งอะดูดิ
ปลาไซส์รองครับตัวนี้ ทีมงานสุขสวัสดิ์ครับ เอา6 4ปลาไซส์รอง ขอมีสักช่องนะครับ โอ้โห9ยังไม่ถึงนะครับ ปลาไซส์เราอย่าบู่วาม อ่ะตีพี่อย่ามองผมแบบนั้น อยากไปแค่ถึงเรื่องราวในครั้งก่อนอ้าวตามไปช้อนปลากัน <laughs> ปลาอึ่งนะครับตัวนี้38มันต้องอยู่ตรงนี้ทั้งตัว พอแล้ว ไป38ไปโอเครอลุ้นด้วยกันนะครับปลา38ปลาอึ่ง ไปแล้วขอให้โชคดี393โอ้โหเกินครับ393เกินเป็นนิดนึง น้ำไหมครับน้ำพี่ น้ำมาแล้ว
มีสปอนเซอร์
สปอนเซอร์ทุกอย่างมีหมด เปิดดูได้นะ สปอนเซอร์พี่
ไม่กินกูมี
<laughs> สปอนเซอร์นะครับ
ขวดเดียวนะคะ
เฮียสปอนเซอร์มา ทีละห้ามเซอร์นี่ไหน
ขี่เขาเหนื่อยขี่เขาเหนื่อย
สปอนเซอร์
เอาอย่างอื่นไหมคะมี
เฮียจะ
เขียว
สปอนเซอร์
จริงไม่ได้ตังค์มันเลย
โอเลี้ยง โอเคโอเค
ขวด80
มาจะเดินเองจะเดินเอง
มึงสวย
มาตัวนี้เดี๋ยวจะเดินเองนะครับตัวนี้เดี๋ยวก่อนจะเดินเอง เหรอเอา38ไป
พี่หนุ่มมาขยับโต๊ะเก้าอี้ตรงนี้
มาลุ้นปลา38กันนะครับ
ไปพานมานะครับโต๊ะผมด้วยนะครับโต๊ะกรรมการพังแล้ว
เอาอะไรอ่ะทอง เส้นต้องเท่าไหร่ 7,000 กว่า
ทันนะครับ
ลองดู
ปลานะครับ
โอ้โหเกินไหม
ไหนอะเบา
มาเนี่ยเฮ้ยพี่ปล่อยช้อนดิ มาแล้ว 45 45มาจะเดินให้เนี่ยนี่ดูพี่นี่
ดีไปดี
เอาช้อนมาก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง อ้าวสะบัด38แห้งเดินได้ตัวนี้
สวยตัวนี้
โอ้สวย
ไม่ได้
ไปช้อนปลายหมด เดี๋ยว
นี่
ไป ว้ายบางว่ะ ฮะ ได้เหรอ
ไหนเล็ก38ได้ให้
เฮ้ย
38นะเว้ยเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวบอกให้เทไปดิ
ฮะ เหรอ ไหน พี่ ลองเดินได้เวลามันยังเหลือพี่ เฮ้ย38ป่ะ มา ไป เอานะ เอาละ นี่เทียบตัวนี้ดิ เนี่ยตัวนี้ก็เดินได้เนี่ยมด38อ่ะ ตัวนี้หนาถ้าตัวนี้หนาเดินมาให้มาเดิน
ไปคู่เลยไปคู่เลยไป
มาผมเดินเอง
ไปคู่เลย
เดี๋ยวหยิบไป <laughs> อย่าบีบผิดนะ <laughs> รอลุ้นนะครับ คนรอช่างเยอะ สู้ๆพี่จอร์ดอย่ายอมแพ้ อย่างง่วงไม่ได้พี่อย่างง่วงต้องสู้ เอ้า พี่เป้มาแล้วครับ449ทำไมไม่เอา45เป๊ะเลยโอ้โห449ทำไมโอ้ หาพี่เป้แล้วนะครับ449มีบ้านมีช่องแล้วดูโห แสนไม่เอาครับ เงินแสนเขายังไม่เอา <laughs> แต่ยังไงเขาก็มีบ้านมีช่องแล้วเขายังไงก็ติดอยู่แล้ว ฮะเป้ได้2ช่องแล้วโอ้โห มีบ้านอยู่แล้วครับ อ้าว เอ้ยของใคร449ขึ้นมาอีกแล้ว พี่เป้เราหล่นแล้วพี่เป้เราหล่นอีกมาอีกแล้ว พี่เป้เราขยับลงมาข้างล่างอีกแล้ว นี่เขายังได้ 449 อยู่
มัน6 กว่าแล้ว
โอ้โห
มันล่วงไปแล้ว
ลองหล่นมาแล้ว <laughs> โดน โชว์เขาให้
แทนที่จะได้
ยังไม่หมดเวลาพี่เรายังมีความหวังตลอดพี่
นั่นมันแน่นๆหน่อยแม่งจะไป
เราต้องได้ดิเราต้องทำได้
น้ำหนักน้อยอยู่
สู้ๆพี่ ตราบใดที่ยังไม่หมดเวลาเรายังมีหวัง สู้ใจขาด
สู้ใจขาดแล้ว
ใช่ตราบใดที่ยังไม่
ทีม เราถึงจะล่วงไปแล้วก็เดี๋ยวหาใหม่
หาใหม่ล่วงไปแล้วเราหาใหม่ได้
เหลือเวลา เกือบชั่วโมง
ยังเหลือเวลาชั่วโมงกว่านะครับ มาแล้วพี่เดี๋ยวไหนขอดูหน่อย พี่ขอดูหน้าตามันก่อนดิโถให้ผมดูนี่นะครับ ปลา45นะครับโอเคไปเอาบัตรไปพี่
ตกลงผมไปอ่ะ
ผมไปก็ได้
คุณไปดีกว่า
มา เดี๋ยวไป
ไม่ต้องไปทำอะไรมันอ่ะ
ไม่ต้องถ่ายไป
คุณไม่ต้องทำ
เดี๋ยวปิด428นะครับยังไม่ทันอยู่ดี ยังไม่ถึงครับตอนนี้ปลาลังทายก็ได้ประมาณ449 หากันต่อไปนะครับ ตัวตะกี้ก็4ยังไม่ถึง43เลย หาต่อครับ ตัวนะครับ ตอนนี้เวลาก็ บี้ตูดเข้ามาทุกทีแล้วยังหาบ้านหาช่องไม่ได้ตะกดตีหมด นี่ครับหาต่อ ใช่คนเรามัน บางทีถ้ามันจะได้นาทีสุดท้ายมันก็ได้ใช่ไหมครับพี่ ถ้าจะได้นาทีสุดท้ายเราก็ได้ของมันอยู่ในน้ำใช่ถูกต้องพี่ตะกี้เดินไปก็43ก็ใกล้ถึงแล้ว
โอ้48นั่นเลย
ไม่นั่นแล้ว
446 ต้องการอะไรอ่ะ
เอา45ไง เราจะเอาทำไม49เอา45เลยมีอยู่ตรงนี้
ก็มึงจะเอากูไหมมึงจะมาบ่นทำไมล่ะ
มา นี่มาแล้วเนี่ยอย่าเถียงกันใจเย็นใจเย็นพี่อย่าทะเลาะกันยังไม่หมดเวลา มันยังไม่หมดเวลาอย่าเพิ่งทะเลาะกันมา โอ้ยอะไรเนี่ย ของวัด สวยไหมไปทางนี้ดีกว่า ไม่ทางนี้สวยกว่า ของ ไม่ของพี่ตัวกระจ้อยนึงอะ นี่มันจะน่าจะใหญ่กว่าเนี่ย ของโอ้ยมันก็เท่ากันเลยวะ ยังเหลือเวลาอีก15นาทีนะครับกับอีกหนึ่งผลงานเพลง ตัวเดียว
ไม่พูดอะไรเลย
อ้วนนะ
มาขอเดินตัวเดียวเท่ากันเลยเนี่ยต้องมีลุ้นแหละ
ไอ้ตัวนี้เอาน้ำออกหน่อยเอาน้ำออกเอาน้ำออก
มา เอาเปมา ของเราตัวไหนตัวนี้เหรอ
นี่ของเราตัวนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อของพี่เขาตัวนั้น
ให้ตัวนี้ให้ตัวนี้ขึ้นช่างก่อน
โอ้ ไม่เป็นไรนั่นแหละพี่ไม่เป็นไรของเรามาเดี๋ยวจะเดินขอเดินปลาก่อนนะครับ
เนี่ยมี ช่างได้ไงเนี่ยโอ้หนักชิบเจ๋งเลย
เดินรอช่างปลาตัวสุดท้ายนะครับ ปลาไซเอก45ตอนนี้กำลัง เดินไปรอช่าง รอลุ้นด้วยกันนะครับ45 45 45รอช่างปลาตัวสุดท้ายนะครับ รอลุ้นกัน หมดเวลาแล้ว ช่างปลาตัวสุดท้ายนะครับ มาลุ้นด้วยกัน <laughs> ใส่ลองกับปลาใหญ่ก่อนนะครับไซเอกรอช่างทีหลัง
ตัวนี้7 กว่าไม่ทันนะ
คนต่างมีความหวังนะครับ <laughs> ที่รอลุ้นช่างด้วยกัน แสนนะครับ ทุกคนต้องมีความหวัง
ตัวนี้เลย ขา42
ดูนะ ระวังนะ
มาลองไปเทียบแล้วเดี๋ยวจะจุ่มไปไหม
เดี๋ยวก่อน
48
โดนแฟนนะตัวต่อไปนะ 15
15อะไรตัวเนี้ย มาดูตัวนี้
รักษา
เช็ดยังไงก็ไม่ลง เกือบมีลุ้นนะครับ457เกินไป7กิกถ้าไม่เราไม่จุ่มก็ประมาณ453 454ยังไงก็ไม่ลงครับปลามันหนาก็เต็มที่แล้วนะครับสำหรับ ปลาไซส์เอกเราแสนนึงก็คงจะต้อง
เมื่อกี้ 45อะไรนะ
รอ 457เราก็ต้องรอต่อไปนะครับ นี่ก็เต็มที่แล้วนะครับปลาแล้วก็หาปลาไซส์ยังไม่ได้ปลารอช่างตัวสุดท้ายก็เกินไป6-7กิก457ก็โอเคใกล้เคียง ก็ ไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ยัง ต้อง ลุ้นกันต่อไป สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ แมตช์นี้แมตช์แสนนะครับ จะติดไม่ติดเราก็ต้องกิน <laughs> ใช่ไหมน้องมด <laughs> ถูกต้อง